โอเคนะครับ ก็สวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง Punnawit อีกแล้ว วันนี้เราก็มาเล่นเกม Bleach Soul Resonance นะครับผมนะ ก็ในหัวข้อวันนี้ก็จะเป็นการปั้น ไอ ดี ยังไงให้โหดนะครับผมนะสำหรับผู้เล่นใหม่หรือว่าสายฟรีแบบเราๆหรือแบบผมนะ เออโอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าจะมีวิธีไหนกันบ้างนะในการปั้น ไอ ดี อยาก เอ เอฟ เค Roblox ทิ้งไว้แต่ก็กลัวเปลืองค่าไฟใช่ไหมล่ะ งั้นต้องนี่เลย ร้าน Fetching Shop บริการจำหน่ายโค้ด UGPHONE ราคาถูกเริ่มต้นเพียงวันละ สิบ บาทเท่านั้น พิเศษหากใส่โค้ด พี เอ็น จะลดอีก สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะ อย่าลืมใส่โค้ดเขาจะได้จ้างผมต่อนะครับ โดยวิธีที่หนึ่งก็คือจะเป็นการเรื่องอัพเลเวลนะครับผม ตอนนี้ผมก็เลเวล สามสิบเอ็ด นะครับผมนะ ก็เล่นมาตั้งแต่วันที่เกมเปิดนะ โดย trick ที่ผมจะสอนก็คือการมาทำ เอ็กซ์ พี รายวันนะครับ ตรงนี้ค่า Active นะครับผมก็จะได้ ห้าร้อย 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 นี่ครับ ก็คือจะได้ทั้งหมด สี่พัน เอ็กซ์ พี นะ ซึ่งทำวันหนึ่งก็คือได้หนึ่งเลเวลแน่นอนนะ แล้วก็ได้หยกวิญญาณอีก อ่า อย่างละ ยี่สิบ ก็มี สี่ อันก็ สอง สี่ แปด ก็ได้ แปดสิบ หยกวิญญาณนะต่อวันนะครับผม อันนี้คือได้แน่นอนต่อวันนะ ต่อมาจะเป็นแผนการด่านนะครับผม อันนี้ก็จะยากขึ้นมานิดนึงนะครับ แต่ว่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับ จะเป็น อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อย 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 นะครับผม แต่ว่าอันนี้ก็อาจจะไม่ได้ทุกวันนะ อืม ต่อมานะครับก็คือจะเป็นในโหมดบททดสอบนะครับผม ก็คือมาเล่นเจ้าอันนี้เลย อ่า ก็คือ อ่า ที่ลุ้น อันนี้ผมเป็นชิ้นส่วนนะครับผมเป็นตาประทับนะ ซึ่งอันนี้จะได้ อี เอ็กซ์ พี สองร้อย แล้วก็ใช้ สี่สิบ วิญญาณนะครับผม ลงอันนี้มันจะได้ อ่า พวกตาประทับด้วยนะ ซึ่งตาประทับพวกนี้ก็อย่างที่รู้กันคือ จะทำให้ตัวละครของเราเก่งขึ้นอย่างมากนะครับ อ่ะ อย่างอิจิโกะของผมเนี่ย ตาประทับก็เนี่ยจะเป็นของมันหมดเลยนะ จะมีแต่การ์ดที่ว่าไม่ใช่ของอิจิโกะนะ นี่ตาประทับผมก็จะเป็นเพิ่ม skill ท่าไม้ตายนะครับ ก็จะเป็น สี่ ดาว อันนี้ก็เป็น ห้า ดาวนะครับ อันนี้ก็เป็น ห้า ดาวนะ จะเน้นท่าไม้ตายอย่างเดียวนะสำหรับอิจิโกะผมนะ ก็ตัวอื่นก็เป็นครับ ก็เป็นอุราฮาร่าหรืออ่าเบียคุยะนะครับผม แต่ว่าอันนี้เหมือนจะอัพไม่เต็มนะ อืม ก็เลยเป็นอ่าวิธีที่ได้ทั้งเลเวลแล้วก็ได้ของในการอัพตัวละครให้เราเก่งขึ้นด้วยนะครับผม ต่อมาก็จะเป็นเจ้าอันนี้ครับระเบียงตาประทับนะ ก็จะมีลุ้นชิ้นส่วนแล้วก็ลุ้นการ์ดที่จะ drop ด้วยนะ เออ พวกการ์ดพวกนี้ก็เป็นอ่าการ์ดของอิจิโกะ การ์ดของเบียคุยะ หรือการ์ดของอ่าอุราฮาร่าอะไรประมาณนี้ครับ ก็อยู่ในนี้หมดเลย ก็ได้จิ๊กซอว์แล้วก็เอามาประกอบชิ้นส่วนชิ้นส่วนนะ อืม แต่ว่าอันนี้เหมือนจะไม่ได้เลเวลนะ ถ้าผมจำไม่ผิด แต่ว่ามาลองเล่นดูได้ครับ ต่อมาก็จะเป็นในโหมดท้าทายนะครับ ก็จะเป็นหอคอยฝึกฝนนะครับผม ตอนแรก อ่า คนดูที่ยังไม่เคยเล่นจะยังไม่เป็นอย่างนี้นะ มันจะให้เราสู้ไปตามด่านตามด่านตามด่านก่อน ซึ่งเราเล่นครั้งหนึ่งอ่ะ เราจะได้เจ้า อ่า เศษเสี้ยวสีม่วงนะครับผม ซึ่งสีม่วงเนี่ยสามารถ craft ได้นะ อ่ะ เรามาที่กระเป๋าแล้วก็ที่ อ่า อ่าของใช้นะมันจะมีขึ้นมาถ้าเกิดอันธรรมดาจะเป็นสีฟ้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นอันกลางจะเป็นสีม่วงจะมีโอกาสได้ห้าดาวนะครับผมก็คือเดี๋ยวจะได้ชิ้นส่วนห้าดาวนะครับมีโอกาสได้นะเอออย่างต่อมาก็คือการสุ่มตัวละครนะครับผมก็ถ้าเราจะหาตั๋วทองก็คือหรือตั๋วตู้ limited เนี่ยผมแนะนำว่าให้ใช้เป็นหยกนะแต่ถ้าเป็นตู้แบบตู้ธรรมดาอย่างเงี้ยผมไม่แนะนำให้ใช้หยกอย่างมากนะครับผมเพราะว่าเจ้าหยกเนี่ยมันเอาไปใช้ซื้อพวกตู้ limited พวกนี้จะคุ้มกว่านะครับผมเนี่ยเรามาที่ร้านค้านะแล้วก็มาดูเนี่ยคืออ่าเราจะเอาแลกต้นขั้นตั๋วก็คือหรือตั๋วเกลือแล้วกันผมเรียกว่าตั๋วเกลือนะผมมี สามพัน กว่าเนี่ยแล้วผมแลกไปหมดแล้วนะเอออันนี้คืออย่าลืมมาแลกกันนะครับใครที่ยังไม่รู้นะแล้วก็พวกตั๋วทั่วไปนะครับผมเรียกว่าตู้ทั่วไปแล้วกันพวกตู้ทั่วไปเนี่ยตั๋วพวกนี้มันได้จากอีเวนต์อยู่นะครับอย่างวันนี้มันก็แจกอีกสิบนะเมื่อวานก็แจกอีกสิบก็ได้ประมาณยี่สิบกว่าตัวแล้วเออการที่แบบโดนการันตีผู้เล่นใหม่แบบห้าสิบครั้งใช่ไหมมันจะการันตี เอส เอส อาร์ ก็ได้ง่ายขึ้นครับแล้วก็ทำให้เล่นง่ายขึ้นเลยนะเออ หลักๆก็คืออย่าใช้หยกวิญญาณไปซื้อตู้ธรรมดาครับมาซื้อตู้ limited จะคุ้มกว่านะครับผมแล้วก็อีกอย่างก็จะเป็นเรื่องอ่า อาวุธนะผมเป็นการ์ดอาวุธนะอ่าอันนี้ตราประทับของตัวละครนะครับผมซึ่งมีผลอย่างมากนะครับผมลองใช้มานะสำหรับสองตัวก็คืออิจิโกะบังไคแล้วก็อุราฮาร่านะครับผม พลังโจมตีคือแบบมันเพิ่มขึ้นมาประมาณ สี่ห้าพัน เลยนะเออคือถ้ามีเนี่ยแล้วก็ทำให้ตัวละครแบบ damage full ขึ้นแถมยังมีอ่า skill ขั้นพื้นฐานนะอย่างอิจิโกะเจ้าเนี่ยถ้าเกิดว่าเรามีตราประทับของมันอ่ะมันจะมีอ่าแยกเงาออกมานะส่วนอุราฮาร่าก็คือจะทำให้เก็บ stack ได้หก stack นะก็แบบไม่ก็จะแรงขึ้นอ่ะปกติได้สามแต่อันนี้ก็กลายเป็นหก stack ก็คือแรงขึ้นอย่างมากนะส่วนการ์ดพวกนี้ก็อ่าสุ่มที่ตู้กาชาเหมือนเดิมครับก็มากำหนดตรงนี้เลยอ่าของอิจิโกะก็จะเป็นตู้ limited นะครับผมใช้แค่สี่สิบครั้งนะเออแต่ว่าต้องมีตัวละครก่อนนะซึ่งตัวละครการันตีคือแปดสิบครั้งนะครับผมในการที่เราจะได้ตัวละครตัวหนึ่งนะส่วนใครที่กำลังกังวลว่าเออจะสุ่มอิจิโกะตอนนี้ทันไหมเพราะว่ามันเหลือเวลาอีกประมาณเก้าวันนะครับผมซึ่งหลังจากเก้าวันนี้จะมีโทชิโร่เข้ามานะครับก็คือเจ้าตัวที่เป็นน้ำแข็งนะเออเจ้าตัวโทชิโร่จะเข้ามาผมก็แนะนำว่าให้ดองไว้ดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าคุณยังสุ่มไม่ถึงห้าสิบครั้งหกสิบครั้งแบบห้าสิบทับแปดสิบหรือว่าหกสิบทับแปดสิบอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ายังไม่ถึงขนาดนั้นก็ดองไว้ดีกว่าครับแต่ว่าใครที่ถึงประมาณนั้นแล้วก็ผมแนะนำว่าให้ลุยไปต่อนะครับเพราะว่าภายในเก้าวันนี้มีโอกาสได้ทันเจ้าอิจิโกะนะครับผมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงแค่นี้แหละเพราะว่าผมก็เป็นครั้งแรกที่ผมเพิ่งมาลองเล่นเกมนี้นะอาจจะมีอะไรผิดพลาดบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายนะครับ